สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เสียงกระซิบของวิญญาณ วันนี้นบจะมาเล่าเกริ่นเรื่องราวสุดหลอนที่หลายคนรอคอย เรื่องนี้เป็นนิยายผีไทยที่บอกเลยว่าทุกบรรยากาศเต็มไปด้วยความอึมครึม ความน่ากลัว และเหตุการณ์ที่เกี่ยวพันกับหมู่บ้านชนบท วัดร้าง หอพักเก่า และโรงเรียนกลางป่าที่ถูกลืมเลือน ทุกสถานที่ต่างซ่อนเรื่องราวลี้ลับที่ไม่เคยมีใครกล้าพูดถึงมาก่อน และในเรื่องยังมีตัวละครที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ความหวาดกลัว ความสงสัย และการพยายามไขความจริงเกี่ยวกับวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่บนโลกมนุษย์ เรื่องนี้เล่าถึงการเดินทางของกลุ่มคนไทยที่แตกต่างกัน ทั้งนักศึกษา พระ พยาบาล ชาวบ้าน และคนธรรมดาที่บังเอิญต้องมาพัวพันกับเหตุการณ์ลี้ลับที่สั่นสะเทือนจิตใจ เป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยเสียงกระซิบ เสียงร้องไห้ และร่องรอยของความตายที่ไม่เคยหายไปไหน
ฟังนบเล่าเกริ่นนี่ขนลุกเลยนะคะ เหมือนเราได้เข้าไปอยู่ในบรรยากาศนั้นจริงๆ ฉันเองเป็นคนที่ชอบฟังเรื่องผี เรื่องวิญญาณอยู่แล้ว ยิ่งเป็นเรื่องที่มีบรรยากาศของชนบทไทย มีหมอก มีวัดร้างนะ ยิ่งทำให้นึกภาพออกเลยว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหน แล้วที่สำคัญตัวละครในเรื่องนี้แต่ละคนก็มีบทบาทสำคัญต่อการดำเนินเรื่อง อย่างนักศึกษาที่อยากรู้อยากเห็น พระที่พยายามช่วยเหลือด้วยธรรมะ หรือแม้แต่พยาบาลที่ถูกบังคับให้เจอเหตุการณ์น่ากลัวจนแทบเอาชีวิตไม่รอด ฉันว่าตรงนี้แหละที่ทำให้เรื่องนี้มันมีมิติ ไม่ได้มีแค่ความหลอนอย่างเดียว แต่ยังแฝงไปด้วยความเป็นมนุษย์ของตัวละครแต่ละคนด้วย
ใช่เลยครับแอน เรื่องนี้ไม่ได้เล่าแบบเอาผีมาหลอกอย่างเดียว มันยังสะท้อนความกลัวในใจคนเรา การที่เราต้องเผชิญกับสิ่งที่มองไม่เห็น แต่กลับรู้สึกได้ เรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากคือการใช้สถานที่จริงในไทย ไม่ว่าจะเป็นบ้านไม้ยกพื้นเก่าๆที่เราคุ้นตา วัดร้างที่เราเคยผ่าน โรงเรียนชนบทที่เหมือนถูกทิ้งร้าง หรือแม้แต่หอพักเก่าๆที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องเล่าหลอนๆมา เรื่องนี้หยิบเอาสถานที่เหล่านั้นมาขยายความน่ากลัวได้แบบสมจริงมาก จนทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์จริงๆ
แล้วสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือความสัมพันธ์ของตัวละครนะคะ เวลาคนเราถูกบังคับให้อยู่ในสถานการณ์ที่มีความกลัวร่วมกัน มันทำให้เราเห็นทั้งด้านที่ดีและด้านที่ร้ายของคน ยกตัวอย่างบางตัวละคร พยายามปกป้องเพื่อน พยายามหาทางออก แต่บางคนกลับเลือกที่จะหนีเอาตัวรอด หรือบางคนถึงขั้นหักหลังกันเลยเพื่อเอาชีวิตรอด เรื่องผีนี่แหละค่ะ มันไม่ใช่แค่ทำให้เรากลัว แต่มันยังทำให้เราได้เห็นธรรมชาติที่แท้จริงของมนุษย์ด้วย
จริงครับ ผมชอบมากที่ผู้เขียนไม่เน้นแค่ความน่ากลัว แต่ยังทำให้เราอินกับอารมณ์ของตัวละคร อย่างฉากที่นักศึกษากลุ่มหนึ่งเข้าไปสำรวจวัดร้างกลางป่า ตอนแรกเหมือนจะเป็นการผจญภัยธรรมดา แต่พอเริ่มมีเหตุการณ์ผิดปกติ เช่นเสียงสวดมนต์ที่ดังขึ้นจากโบสถ์ร้างทั้งที่ไม่มีใครอยู่ หรือเงาเคลื่อนไหวที่สะท้อนบนผนัง พวกเขาก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป ตรงนี้มันทำให้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงจากความอยากรู้อยากเห็น ไปสู่ความกลัวแบบสุดขีดได้ชัดเจนมาก
แค่คิดก็หลอนแล้วนะคะ ฉันชอบที่เรื่องนี้ใช้รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ มาเพิ่มความน่ากลัว เช่น กลิ่นธูปที่ลอยมาแบบไม่มีที่มา หรือเสียงเด็กร้องไห้ที่ดังขึ้นตอนกลางคืน ทั้งที่รอบๆ ไม่มีใครอยู่เลย รายละเอียดแบบนี้แหละที่มันหลอนมากกว่าผีโผล่มาให้เห็นตรงๆซะอีก เพราะมันทำให้เราไม่แน่ใจว่าจริงๆ แล้วสิ่งที่เจอเป็นภาพหลอนจากจิตใจเราหรือว่าเป็นวิญญาณจริงๆ
และถ้าใครชอบจุดพีคในเรื่องผีนะครับ เรื่องนี้ไม่ทำให้ผิดหวังเลย มีหลายฉากที่เรานั่งลุ้นจนแทบหยุดหายใจ อย่างเช่นตอนที่พระรูปหนึ่งพยายามสวดมนต์เพื่อสะกดวิญญาณ แต่ยิ่งสวดยิ่งเหมือนแรงบางอย่างตอบกลับมาแรงขึ้น เสียงกรีดร้อง เสียงลมพัดแรง และวัตถุในวัดเริ่มขยับเอง มันทำให้เราเห็นว่าตัวละครต้องใช้ความศรัทธาสู้กับความมืดมิดที่มองไม่เห็น และคนดูหรือคนอ่านก็จะรู้สึกไปกับเขาด้วย
ใช่ค่ะ ฉันว่าฉากแบบนี้มันไม่ได้มีแค่ความหลอน แต่มันยังเต็มไปด้วยความดราม่า ความกดดัน และความรู้สึกที่ปะทุออกมาอย่างหนักหน่วง เวลาที่ตัวละครต้องต่อสู้กับสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเอง เราจะรู้สึกว่ามันมีทั้งความสิ้นหวัง และความกล้าหาญปนอยู่ในนั้นด้วย มันเลยทำให้เรื่องนี้มันมีพลังมากๆค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือฉากจบของแต่ละช่วงในเรื่อง มันไม่ได้ปิดแค่ความหลอน แต่ยังทิ้งคำถามให้เราอยากรู้ต่อไปอีก เช่น จริง ๆ แล้ววิญญาณที่ปรากฏเป็นใครทำไมถึงยังไม่ไปผุดไปเกิด หรือว่ามีบางอย่างที่ตัวละครยังไม่ค้นพบ เรื่องนี้ไม่ได้เฉลยทุกอย่างทันที แต่ค่อยๆ เผยทีละนิด จนเราอยากติดตามต่อไปเรื่อยๆด้วย
ฉันว่าตรงนี้เป็นเสน่ห์ของเรื่องเลยนะคะ เหมือนเรากำลังถูกผูกเข้าไปในโลกของเรื่อง เราจะเริ่มอยากหาคำตอบไปพร้อมกับตัวละคร เราจะกลัวไปพร้อมกับพวกเขา และบางครั้งก็แอบสงสารพวกวิญญาณที่เหมือนกำลังทุกข์ทรมาน ไม่สามารถไปไหนได้ เพราะมีบางสิ่งบางอย่างผูกไว้ ฉันว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องหลอน แต่มันยังสะท้อนเรื่องของกรรม เรื่องของความผูกพัน และเรื่องของมนุษย์ที่ยังยึดติดกับสิ่งที่จากไปแล้วด้วย
ถูกต้องเลยครับแอน และทั้งหมดนี้ทำให้เรื่องนี้เป็นมากกว่าแค่นิยายผีไทย แต่เป็นเรื่องที่เราสามารถตีความได้หลายมิติ ทั้งเรื่องศรัทธา ความกลัว และความสัมพันธ์ของคน เรื่องนี้แหละที่ทำให้เรานั่งฟังได้เพลินๆแบบไม่รู้เบื่อ
ใช่ค่ะ และถ้าใครอยากติดตามเรื่องราวเต็มๆของนิยายผีไทยสุดหลอนเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเสียงกระซิบของวิญญาณของพวกเราด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าสุดหลอน ที่จะทำให้คุณต้องขนลุกแน่นอน และถ้าอยากฟังเรื่องนี้เต็มๆ กดลิงก์ที่อยู่ใต้คำอธิบายคลิปได้เลยค่ะ
ใช่ครับ ฝากกดติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วย แล้วเจอกันในเรื่องเล่าสุดสยองครั้งหน้า วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังมาก สวัสดีครับ